สระหัวพี่น้อง สระหัวเด้อ บ่ได้สระหัวหลายมื้อแล้วคันหัวแห้ง หัวมันมันแต่บ่ได้คันดอกมัน ส่ำน้ำมันเลย ผลิตน้ำมันคือสิได้ เพราะว่ากิน <laughs> กินมันหลายมันออกทางหัว ออกทางผม ขาประจำพี่น้อง เปลี่ยนห้านแล้วตะกี้เขาไปสระพูดพูทางตลาดโธ่ ตลาดในเมืองมาเด้สุดพู พอลงไปพุ่นได้
บ่ไหน
เอาตะกี้เราอยู่นี่พลสว่างนี่แล้วเราย้ายไปอยู่เฮือนใหม่แล้วข้อยก็นำไปสระอยู่พุ่นเลย แล้วค่ะข้อยมาสระอยู่ห้านเจ้าแล้วข้อยก็มาห้านเจ้าเลย ข้อยก็บ่ไปห้านใหม่บัดนี้ แล้วก็ เจ้าก็สระเก่งเก่งกว่าเราอีกเราก็อยู่กับหลานเราสองคน
อืม
ข้อยก็เลยมาห้านเจ้าตลอดบัดนี้ ไกลกว่าไปทางตลาดนำ
สระผมบ่
คือสั่งจำเจ้าเนี้ยเก่งแล้ว
สระจักหน่อยเดี๋ยวเรายังรีบ
สำอาเจ้ามันให้เก่งเขาว่า
โอ้เราก็สระหลายปีแล้ว
เออกับอีกอย่างเราเปิดอยู่ตลาดลูกค้าก็หลายเนาะถ้าอยู่ในเมืองให้สิหลายเขาว่าหักสู่ตลาดบ่ได้แล้ว ภาษาเก่ง แบบ เกาแบบพอดีนะเกาแบบคักแบบสะแบบพอดีงามนะ ข่อยก็ยังมาสระข่อยยังมาสระเลย โอ้เขาดาวปีนี้คือสีหนาวเนาะ
หนาวอยู่ว่ามันคือร้อนจังเลย
หนาวบุญฐานหลวงแล้วกับบุญนานา ธาตุอิงหังหนาวอยู่แล้ว บ่ได้ขาดอยู่เฮือนก็เข้าไปนั่งลินอยู่คู่คืน เมื่อคืนนี่ก็จักจักโมงผัวกะ มันสองโมงผมบอกข่อยเขานอนก่อนข่อย เขาพากันนั่งลิน คิดอยากคันอันน่ะส้มปลานะมันหักสิดปลาบ่ได้ ปลาอยู่ในหนองก็หลายเติบไปว่ายังสิดบ่ได้ ล้างแล้วพี่น้องมักเม็ดประมาณห้านาทีนี่แหละ ล้างออกแล้ว ก็สิมายืดอยู่ดะคือเขาเมาเขาเมาอยู่
อืมเจ้ามาเขตผม ยืดแต่ประเดี๋ยวจบ เสียประเดี๋ยวกันแล้ว
นั่นนั่นแล้วเลย หลังจากซาหัวแล้วแล้วก็มารอตลาดพี่น้องปี๊บแฟนมาแล้ว เขาเลิกมาแล้วตลาดกะ จะไปซื้อไปสั่งเนาะ ไปหลอกมันกันเด้อ ซื้ออย่างเด้อแฟนมาแล้วคนเขาจนเมื่อเมื่อลักมาตลาด <laughs> ก็ยังหัว ชิ้นหมูก็บ่อยาก ว่าสิมาซื้อปลานิ่นนั่นนี่พวก หมดแล้วบ่จักเนาะ คือสิยังอยู่เบิ่ง ย่างไปเบิ่งปลานิลก่อนพี่น้อง กาประจำ แล้วปิดแล้วประจักเนาะ โอ้ปิดแล้วปลานิลกะ อืม หมดดูดแยะ ปลากะ บ่ได้กินจ้อย เมื่อเมื่อปะนี่บ่ได้ซ้ำ ลืมเลย สาหัวจนเพลิน ลืมเลยเมื่อเมื่อฟ้าโหลดกันยังเหลือคันเดียว อย่าละ เมื่อพี่น้องเมื่อ ผมบ่ได้มีคน เขาปิดห้านมาแล้วบ่ได้ซื้อซ้ำ ไปเมื่อเมื่อบัดนี้ ตลาดจะปิด